สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะ เป็นคลิป random ดวงความรักนะคะ ของชาวธาตุไฟนะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิป random ดวงความรักนะ ของชาวธาตุไฟจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่พลังงานนะคะของชาวธาตุไฟกันก่อนเลย ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ มันต้องบอกก่อนนะว่าคลิปนี้เป็นคลิปพลังงานภาพรวมนะคะ ฉะนั้นสามารถที่จะรับชมหรือว่ารับฟังเพื่อความบันเทิงได้ ถ้าใครที่รู้สึกว่าเอ่อเรื่องราวหรือว่าพลังงานในคลิปนี้เนาะไม่ตรงกับตัวคุณนะคะ ก็อยากให้รับฟังจอยๆเนาะเพื่อความบันเทิงได้นะ โอเคมาเริ่มกันเลย พลังงานของชาวธาตุไฟนะคะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ Page of Wands เด็กถือไม้เท้านะคะ Queen of Swords มีพลังงาน ห้า ดาบ The Hanged Woman แล้วก็สี่ดาบขึ้นมา พลังงานที่ขึ้นมาเนี่ยมันมองว่าอยู่ในช่วงเวลาหรือว่าอยู่ใน step ของการที่มีการนิ่ง มีการเบรก มีการ healing มีการพักนะคะ หรือว่าช่วงเวลาก่อนหน้านี้คุณอยู่กับโหมดของการที่นิ่งหยุดพักเพื่อที่จะตัดสินใจอะไรบางอย่างไหมคะ อยู่ในเวที่คุณเองรู้สึกว่า เอ่อ มันมีการหยุดนิ่งลง มันมีการเบรก มันมีการพัก หรือว่าชะลอกับเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะเหมือนแบบหาพื้นที่หาเวลาให้เราได้หยุดนิ่งเพื่อจะได้คิดหรือว่าเพื่อที่จะได้ เอ่อ ตัดสินใจนะคะกับสถานการณ์กับสิ่งที่เราเจอในช่วงเวลาก่อนหน้านี้เนาะ อืม มนคิดว่ามีบางคนน่ะที่ในช่วงเวลานี้คุณตัดสินใจอะไรบางอย่าง ที่ทำให้มันเกิดความชัดเจนมากยิ่งขึ้น ตัดสินใจในเรื่องของการ healing นะคะ การเยียวยาความรู้สึก การเยียวยาความสัมพันธ์ของตัวเราเองเนาะ แล้วก็ตัดสินใจว่าช่วงเวลาต่อจากนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะฟื้นฟู คุณจะดูแลตัวเองให้ดีมากยิ่งขึ้น มันมีลักษณะของพลังงานตรงนี้ขึ้นมานะคะ มันเหมือนเราตัดสินใจแล้วว่าโอเคเราจะหันกลับมาดูแลฟื้นฟูเยียวยาหัวจิตหัวใจเรานะคะ ซึ่งจริงๆมองว่าเป็นสถานการณ์ยังไงมนก็มองว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ มองว่าเป็นแนวทางที่มันจะได้มีการคิดการตัดสินใจนะคะ หรือว่าอยู่ในเวที่มันตอบโจทย์ตัวเราเองมากขึ้น มันเหมือนกำลังจะได้เริ่มต้นกับโอกาสหรือว่ากับแนวทางอะไรบางอย่างนะคะในช่วงเวลาต่อจากนี้เนาะ เริ่มต้นกับโอกาสหนทางแนวทางที่คุณวาดหวังแล้วก็ตั้งใจเอาไว้ มนว่ามันเป็นทิศทางพลังงานของความรู้สึกที่แบบอยากพักเบรกอยากนิ่งในการคิด หรือว่าในการตัดสินใจอะในช่วงเวลาต่อจากนี้ให้พลังงานมันอยู่ในสเต็ปที่เป็นรูปแบบหรือโอกาสทางความรักที่เอ่อมันมันได้ลุยเออหลังจากที่เราแบบได้ healing หัวจิตหัวใจตัวเองแล้วนะคะ แบบมีหนทางให้เราได้เดินไปต่อข้างหน้า แต่มันเหมือนกับมันก็ต้องมีเวลาให้คุณได้เบรกได้พักกับสิ่งต่างๆด้วยนะ ไม่ใช่แบบว่ารีบเดินไปโดยที่จิตใจของคุณยังไม่ได้รับการแบบเยียวยาหรือว่ายังไม่ได้รับการพักกายพักใจให้มันแบบฟื้นตัวอย่างเต็มที่เนาะ เพราะว่าช่วงนี้มันจะมีความชัดชัดเจนในแง่มุมของการตัดสินใจกับการแก้ไขปัญหามากขึ้น แล้วก็ตัวคุณน่าจะมองเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ได้ชัดขึ้นด้วยค่ะ ในแง่มุมที่แบบเราต้องการที่จะมีความรักความสัมพันธ์ในทิศทางไหนเนาะในประเด็นไหนเอ่อมนคิดว่ามันจะก่อเกิดความรู้สึกที่แบบให้เราได้หันกลับมาเยียวยาหันกลับมารักตัวเองอย่างแท้จริงนะคะมากยิ่งขึ้น อืม ถ้านับพลังงานตรงนี้ค่ะ คิดว่าเดี๋ยวต่อจากนี้ชาวธาตุไฟน่าจะมีโอกาสในการได้เริ่มต้นนะคะ ในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ อืม ใน step ต่อจากนี้จะมีแนวโน้มในการได้ เริ่มต้น มีแนวโน้มในการได้ ปล่อยจอยนะคะ หัวจิตหัวใจเนาะ ให้เป็นไปใน way ที่เราอยากจะเริ่มต้นจริงๆอีกครั้งหนึ่ง อืม หลังจากเบรก หลังจากพัก หลังจาก healing แล้วก็ เยียวยาของความรู้สึกตัวเองมาแล้วนะคะ มาทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อนะคะว่า พลังงานนะคะของชาวธาตุไฟที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ในช่วงระยะเวลา ต่อจากนี้เนาะจะเป็นไปใน แนวทางไหนบ้างนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน ทิศทางพลังงานนะคะของคุณนะ ใน step ในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ จะไปใน way ไหนจะไปในทิศทางไหนบ้างนะ Wheel of Fortune นะคะ ขึ้นมามีเก้าไม้เท้าจ้า อู้ King of Swords ราชาถือดาบนะคะ สี่ถ้วย แล้วก็ The Lover นะคะ พลังงานเริ่มมาแล้ว พอเราเริ่มที่จะ Healing นะคะ หรือว่าเยียวยาความรู้สึก ตัวตนของตัวเรานะคะ มันว่าทิศทางของพลังงานการที่จะ มี step ในการไปต่อนะคะ ก็กำลังที่จะปรากฏขึ้นด้วยในเร็วๆนี้นะคะ ซึ่งเป็นไปได้ว่าน่าจะได้มีทิศทางหรือว่ามีโอกาส ทางความรักปรากฏขึ้น เอ่อ เข้ามาหาชาวธาตุไฟแน่นอน เหมือนว่า และเป็นพลังงานความรู้สึก เป็นพลังงานความรักที่คุณเองก็รู้สึกได้ว่ามี passion ด้วย ข้อดีก็คือความรักที่ ที่ถ้าคุณเองก็ รู้สึกว่า เออ มันตอบโจทย์ รู้สึกว่า เออ มันมี passion หรือแบบ มันเป็นอะไรที่คุณก็มองหา มันจะมีโอกาส ในการที่จะ เดินหน้าหรือว่าไปต่อได้ในระยะยาวนะคะ แต่มนต้องบอกว่าบางคนเนี่ย พอมี choice หรือว่ามีตัวเลือกนะคะ ใน สเต็ปเรื่องราวของ ความรักความสัมพันธ์เข้ามาก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเป็น โอกาสที่ถูกใจคุณ จะเป็นโอกาสที่ โดนใจชาวธาตุไฟนะ ก็จะมีเป็นบางส่วนบางสถานการณ์ที่ให้ความรู้สึกว่าโอเค อ่า พลังงานประมาณนี้แหละที่ ตอบโจทย์ตัวคุณนะคะ หรือว่าพลังงานประมาณไหนที่แบบ เข้ามาแล้วเป็น ความรู้สึกที่มัน แฮปปี้มันดีต่อใจเนาะ มันว่าบาง บางพลังงานที่เข้ามา คุณแทบไม่ได้ไปโฟกัสเลย คุณโฟกัสเฉพาะพลังงานที่ มันใช่จริงๆ แล้วก็ตัวคุณไม่ได้มีความรีบร้อนเลยกับการพัฒนาความสัมพันธ์ รู้สึกว่าคุณจะใช้เวลาในการประเมิน ในการส่องดูทิศทางนะคะ แล้วก็ ดูแนวทางในความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น เพราะว่าบางคนเนี่ยขึ้นมาเป็น พลังงานของการส่องดูแนวทางทิศทางความสัมพันธ์จริงๆนะคะ ให้พลังงานความรู้สึก เอ่อ อย่างเก้าไม้เท้า ให้พลังงานความรู้สึกที่เป็นการมองการส่องการประเมินดู เนาะ แล้วก็บางคนอาจจะมีบางคนที่เขาเข้ามา ส่องดูชาวธาตุไฟอยู่ในช่วงเวลานี้ด้วยก็ได้ค่ะ คิดว่าน่าจะมีคนที่เข้ามาให้ความสำคัญแล้วก็ ให้ความสนใจในตัวคุณด้วยนะ ทีนี้มนจะขอดูหน่อยว่า พลังงานนะคะ ต่อจากนี้จะเป็น พลังงานในรูปแบบไหน เออ พลังงานทิศทางที่จะ ก่อเกิดขึ้นนะคะ ในสเต็ปในพลังงานต่อจากนี้เนาะ แต่คือภาพรวมอะมนคิดว่ามันเป็นจังหวะ แล้วก็เป็น โมเมนต์ที่พอถึงเวลาคุณจะรับรู้ได้เลย โอเค โอกาสของคุณมาแล้ว จังหวะของการปรับเปลี่ยนหรือว่าการเปลี่ยนแปลงของคุณมาแล้วจริงๆมาถึง แล้วในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ ป่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า พลังงานหรือทิศทางนะคะ ในสเต็ปต่อจากนี้ จะเป็นอย่างไรอีกบ้างเนาะ ก็ เดี๋ยวไปดูกันว่าใครนะคะที่เขาจะเข้ามา แบบที่คุณไม่ทันตั้งตัว เออ เหมือนว่าพอถึงจังหวะก็มาเลยนะ มาดูซิว่าเขาจะเป็นใครพลังงานคนคนนี้นะคะ โอ้โห สิบถ้วย เก้าดาบ อือหือ เด็กถือดาบ The Emperor สิบเหรียญ จังหวะของการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงมาแล้วนะคะ เป็นจังหวะโมเมนต์นะคะที่จะเข้ามาแล้ว เติมเต็มพลังงานนะคะ เติมเต็ม ความรู้สึกเนาะ มันว่ามีแนวทางที่เรารู้สึกว่ามันมีการส่องหรือมีความรู้สึกที่เป็น เก้าดาบเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ คิดวกคิดวนน่ะ คิดเยอะ คิดมากคิดมาอยู่ในหัว อยู่ในพลังงานความรู้สึก ตัวตนของตัวเองค่อนข้างเยอะ อ่า ฉะนั้นเนี่ยมันเป็นจะเป็นแนวทางของ step ของการไปต่อ เป็น step ของการได้ มีการพัฒนาแนวโน้มนะคะ ในเรื่องราวต่างๆเนี่ย มนว่าคนคนนี้ถ้าจะเข้ามาเนี่ย มนว่าเขาก็เข้ามาพร้อมพลังงานการเป็นพื้นที่ safe zone พลังงานพื้นที่ปลอดภัยให้กับตัวคุณ ไพ่ขึ้นสิบเหรียญขึ้นมา มีคนที่เขาแบบอยากเข้ามาเติมเต็มพลังงานความรู้สึก เออ กับตัวคุณด้วย แล้วก็เป็นการต่อยอดในเรื่องของ ความมั่นคงนะคะ ในเรื่องของ จิตใจนะ คุณว่าทิศทางที่ที่ขึ้นมาต่อจากนี้จะ เป็นการนำพาคุณไปสู่หนทางที่คุณอาจจะแพลนไว้ตั้งแต่ตอนต้นก็ได้ มันว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่ มีเหตุมีผลนะคะ มีความคิดหรือว่าแนวความคิดที่ค่อนข้างโต มีวุฒิภาวะ มีภาวะของความเป็นผู้นำ มีความเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็ มันว่าลักษณะแนวโน้มในสิ่งที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นคนที่แบบ มีพลังงานความสุข มีพลังงาน อ่า happiness เออ มีพลังงานการเติมเต็มให้กับคุณได้ ไพ่ขึ้นมาทั้งสิบเหรียญแล้วก็สิบถ้วยเลย มันว่าคนคนนี้ถ้าไม่ได้แบบมาตอบโจทย์ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นใครแล้ว แต่เขาอาจจะเป็นคนที่คิดมากนะคะ คิดวกคิดวนเกี่ยวกับ เรื่องราวของคุณเนาะ ถ้าในนะช่วงเวลาที่เขาเข้ามามันว่าเป็นเพราะว่าเขามองว่าเขาเอาเรื่องคุณออกไปจาก ความคิดความรู้สึกไม่ได้แล้ว ต้องหาแนวทางนะคะในการที่จะทำอะไรสักอย่างแล้วเนาะ อืม สำหรับพลังงานที่ขึ้นมานะคะใน ช่วงเวลาต่อจากนี้เนาะ อ่ะ มนจะขอดูเพิ่มเติมนิดนึงว่า พลังงานนะคะที่จะเกิดขึ้น ใน step ต่อจากนี้เนาะการ take action ของเขาคนนี้มนว่าบางคนเป็นชาวธาตุลมได้จริงๆเป็นได้ทุกท่านนะว่าเขาผ่านการมองประเมินดูคุณมาสักระยะหนึ่งแล้วอะสำหรับ การที่จะพุ่งตัวเข้ามาแบบกระทันหันเนี่ย คือมันอาจจะกระทันหันสำหรับตัวคุณแหละแต่คงไม่ใช่แบบ กระทันหันสำหรับเขานะคะ ขอดูหน่อยว่าคนคนนี้นะคะแนวโน้มความสัมพันธ์กับ ชาวธาตุไฟเองนะจะไปใน step ไหนอย่างไรบ้างเนาะแต่มันต้องบอกเลยว่าคนคนนี้พื้นฐานค่อนข้าง เติมเต็มคุณได้นะคะแล้วก็เข้ามาพร้อมพลังงานที่ ดีต่อใจเลยแหละ อ่าทั้งสิบเหรียญสิบถ้วยฉัน ถ้าถามว่าอ่าคุณจะมีความสุขไหม คุณจะ happy ไหมกับคนคนนี้ที่เข้ามามันก็บอกเลยว่า happy เออตอบโจทย์ให้พลังงานที่แบบ รู้สึกดีต่อใจนะคะ ประมาณนี้เลย ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกัน ต่อเนาะในส่วนของแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะแต่มนว่าบางคนเขาแบบเป็นคนคลั่งรักเหมือนกันนะเออ อย่างไรซิไปดูนะคะ แนวโน้มนะคะแล้วก็คำแนะนำจากไพ่ที่อยากจะ ให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ King of Wands มีพลังงานแปดไม้เท้านะ The Strength โอ้โห คิดว่าเร็วๆนี้แหละจะมาแล้วแบบกระทันหันก็คือจะมีการสื่อสารนะคะมีการส่งข้อความเข้ามาหาคุณ คุณจะได้รับข้อความจากคนคนนี้หรือได้รับการ สื่อสารนะคะผ่านช่องทางใดช่องทางหนึ่งเนาะ มาแน่นอน สัญญาณมาแล้วนะคะก็คงจะได้ เห็นตัวตนของเขาคนนี้ในเร็วๆนี้แหละไม่ต้องสงสัยว่าเป็นใครมนว่าเขามาพร้อมกับ การโฮสถานการณ์การบริหารจัดการเรื่องราวชีวิต ความรู้สึกความสัมพันธ์นะคะอยากจะ ให้ไปใน step ไหนทิศทางไหนมนว่าคนคนนี้เขา plan เขาตั้ง เป้าหมายในใจเอาไว้แล้วเนาะ ประมาณนี้เลยค่ะก็เดี๋ยวเราขอไปดูกันหน่อยว่าทิศทางแนวโน้มใน step ที่ จะเกิดขึ้นนะคะในช่วงเวลาต่อจากนี้เนี่ย มันจะไปใน way ไหนได้บ้างแล้วก็ เอ่อแต่จริงๆมนว่ามันจะมีการ sharing นะแล้วก็คุณเองอะมนอยากให้คุณเหมือนกับ ทำตามความรู้สึกของตัวเองด้วยคืออย่าให้ สถานการณ์หรือว่าสิ่งแวดล้อมภายนอกมันมา force คุณมากจนเกินไปบางทีถ้า เราแบบรับเอาแรงกดดันจากภายนอกมา force ตัวเรา เราก็อาจจะไม่ได้เลือกในหนทางที่เรารู้สึกว่าใช่จริงๆ อืม หรือรู้สึกว่าเนี่ยแหละตอบโจทย์ ความคิดความต้องการของเราจริงๆนะ มันก็จะเป็นแนวทางพลังงานแบบ ตรงนี้เลย เออ ที่เกิดขึ้นนะ อืม ทีนี้มนคิดว่าสิ่งที่จะทำให้คุณสามารถไปต่อนะคะ กับความสัมพันธ์ตรงนี้ได้ก็คือแนวความคิดการดึงศักยภาพของตัวเองออกมาเพื่อเน้นในเรื่องของ step ของการลุยนะคะ กับสถานการณ์กับปัญหาที่มีแล้วก็ใส่ passion ใส่ความตั้งใจลงไปได้เลย อืม ประมาณนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นพลังงานภาพรวมนะเพื่อนๆ แต่คิดว่าเร็วๆนี้คุณน่าจะได้รับข่าวดีอะไรบางอย่างนะคะ เกิดขึ้นเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปเอ่อเจอกันในคลิปหน้า แต่มันต้องบอกว่าเป็นพลังงานที่ดีแหละสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆรับไปแต่พลังงานดีๆนะ ก็ขอให้ได้พบเจอกับพลังงานความรักที่ตอบโจทย์คุณในทุกๆด้านนะคะ การเงิน การงาน ความสัมพันธ์ที่ดีต่อใจเนาะ เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ